ทุกคนครับผมได้ไปเจอข่าวดีข่าวหนึ่งมานะครับว่า Doors ภาค2จะมีนะสัตว์ประหลาดหรือตัวปีศาจตัวใหม่เว้ย
Take that. Take that.
หลังจากที่แอดมินนะครับบอกว่าเราจะไม่มีการทำสัตว์ประหลาดตัวใหม่ คือเราก็เสียใจกันแล้วอ่ะ ทั้งที่เป็นภาค2แล้วอ่ะทำไมคุณจะไม่ทำปีศาจตัวใหม่ขึ้นมา เขาก็อ้างไปว่าอยากพัฒนาปีศาจตัวเดิมนะฮะให้มันดีมากขึ้นนะ แต่เราไม่ใช่เราต้องการสัตว์ประหลาดตัวใหม่นะฮะแล้วก็มีมือดีคนหนึ่งนะครับเขาได้ไปเจอว่ามันมีสัตว์ประหลาดตัวใหม่เว้ยที่ซ่อนอยู่ในโปรไฟล์ของแอดมินเว้ย มันอยู่ใน Twitter เขาได้ทำการนะครับไปโหลดไฟล์นะครับรูปของ Twitter ของแอดมินมานะครับแล้วเขาก็ทำการซูมดูนะครับปรากฏว่า เจอเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในโปรไฟล์นะครับนะตัวข้างบนจะเป็นตัวของซีกนะครับแล้วตัวข้างล่างเนี่ยเราแทบจะไม่รู้จักมันเลยนะครับผมเขาก็ได้ทำการไปดูนะครับก็เป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่ที่เราไม่เคยเห็นนะ แล้วก็มีการถกเถียงกันว่าแอดมินอันนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ยคุณเอามาไว้อย่างนี้ไหนว่าคุณบอกว่าคุณจะไม่ทำไง แอดมินก็บอกว่าอ๋อมันไม่ใช่หรอกมันเป็น การผิดพลาดทางเทคนิคอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ มันก็เป็นข้ออ้างของเขาอะนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะเดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นข่าวจริงหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวมาแอดมินอาจจะเล่นตลกกับเรานะครับในการแบบซ่อนปีศาจใหม่ๆเข้าไป ในนี้นะครับ <laughs> เป็น Easter egg เลยทันทีนะครับผม <laughs> นะทุกคนคิดว่ายังไงกับปีศาจตัวนี้นะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผม